มุ่งมั่นที่จะปั้น นะครับนักกีฬาของตนเองนะครับให้มีทักษะการเล่นกีฬาฟุตบอลนะครับ เสื้อสีเขียวนะครับผู้ผู้ตัดสินนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับเสื้อสีเขียว อาจารย์วรพลครับเอาเสื้อสีเขียวให้ผู้ตัดสินให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ บอลออกไปนะครับโชคชัยจะได้บอล โชคชัยมองแล้วนะครับ ให้หมายเลขหกโชคชัยเป็นผู้ทุ่ม ตอนนี้เราเก็บภาพกันไว้ก่อนนะครับทั้งสองโรงเรียนนะครับ นะด้วยความที่เราเป็นเด็กเล็กๆ
ป้ายสูงจัง
นี้ตอนนี้อาจจะนั่งรอสักนิดนึงก่อน เรารอการแข่งขันคู่ด้านในนะครับ อ่าและระวังตรงช้าง ช้างซ้ายขวาด้วยนะครับต้องขอสักนิดหนึ่งนะครับ อ้าวตอนนี้พร้อมเกือบหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอสัญญาณจากนะครับคุณครูที่เชิญท่านประธานในพิธีนะครับ
ทำการแทนผู้รับใบอนุญาตดิฉันนางสรนันท์เลี้ยงสำอางในนามตัวแทนคณะกรรมการ การจัดการแข่งขัน คณาจารย์และนักเรียนโรงเรียนโชคชัยขอขอบพระคุณที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีการเปิดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลรายการโชคชัยครับ ครั้งที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้อย่างสนุกสนาน บัดนี้ ได้เวลาอันเป็น อุดมมงคลฤกษ์แล้วดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้ให้โอวาทและประกอบพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลรายการโชคชัยคัพครั้งที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
จัดการแข่งขัน นักกีฬากองเชียร์ ท่านผู้ปกครอง และคณะครูอาจารย์จากโรงเรียนต่างๆ ผมขอแสดงความชื่นชมยินดีกับ คณะกรรมการจัดการแข่งขัน ที่ได้ริเริ่ม
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง การแข่งขันกีฬาฟุตบอลโชคชัยคัพครั้งที่หนึ่งนะครับได้เปิดขึ้นแล้วนะครับขอเสียงตบมือดังๆด้วยนะครับ และในโอกาสนี้นะครับก็ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี มอบของที่ระลึกให้กับโรงเรียนและสตาฟโค้ชในการปิ่นสุวรรณะนะครับรองประธานบริหารโรงเรียนโชคชัยทำการแทนท่านประธานบริหารโรงเรียนโชคชัยนะครับ นะครับของโรงเรียนโชคชัยรังสิตนะครับและโรงเรียน สาเอนะครับได้ลงสู่สนามแล้วนะครับ ครับขอเสียงตบมือดังๆให้กับนักกีฬาด้วยนะครับ นะครับโรงเรียนที่ผมขอบันทึกภาพนะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับ
วิ่งเข้าหาบอลยิงดิ ยิง รอลูกลูกลูกมาแล้วยิงไปเลย นี่ไงดูวิ่ง
ออกอ่ะทุ่มทุ่มครับสีนั่นแน่ทุ่มไม่ต้องไปไปติดกูรุด กันเอาบอลไปนั่นแน่กัน
กันกัน ไปยิงลูกยิงยิงลูกยิง ไปเลยวิ่งวิ่ง โยเร็วเร็วโย
เอาใหม่เอาใหม่กินน้ำมา มามาลูกพักครึ่ง
ถ่ายรูปไว้แม่ดู
ได้ไม่ได้บอล ได้มันรอบอล
ทีมโรงเรียน
ไปไปเข้าไปเข้าเร็ว ไปคนเดียวไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเลยไป
ครับ พัทไทยดี ตอนนี้พัทไทยกำลังเตะอยู่ อยู่ในสนามนะครับ คู่ต่อไปครับเตรียมตัวให้พร้อมเลยครับ
ดีเจไปดีเจเลี้ยงดีเจอย่าส่ง เอาบอลดิ เอาบอล เอาบอลดีเจเร็ว
สองประ
โยเร็วเร็วอายุแย่งเลยอยู่
ครับ
มาเร็ว
คุณนะครับ
เตะแรง
ขอบคุณนะครับ
ปล่อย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 ทอฟฟี่ทุ่มบอลทอฟฟี่ทุ่มบอล
ตัวเลยตัวเลยบังไว้บังไว้เดี๋ยว
ทุ่มไปข้างหน้าไปไกลๆปอปอ ทอฟฟี่ทอฟฟี่
เอาไปไปไปกันเดียวเลี้ยงไปเลยเลี้ยงไปเลยเลี้ยงบอลเลี้ยงเลี้ยงเลย กล้อง กล้องจะเตะไปไหนเรากล้อง เอากล้องวิ่งตามไปวิ่งตามไปช่วย
ถอยออกมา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  โดนถอยออกมาโดนปอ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 ถอย
ลูกยิงเยอะๆเลยนะ
เห็นไหมส่งเลยส่ง
บอลออกไปนะครับ โชคชัยจะได้บอล โชคชัยมองแล้วนะครับ
พลาดพลาดพลาดนะครับ ขวาไปก่อน ขวาไปยังไง ขวาไปแล้ว เดินบอลต่อครับไม่ยอมแพ้แล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาไงเอาไง ขวาจ่ายบอลข้ามไป จ่ายบอลข้ามไปแล้ว ไม่ได้อยู่ ตัดบอลได้ ตัดบอลได้ไปแล้ว เอาไงครับรังสิต รังสิตจะมาได้ไหมไม่ได้เอาลงทุนต้องขาด มาแล้วมาแล้วรังสิตตะวันมาแล้วจ่ายไปจ่ายไป เอาจ่ายบอลลงไปได้ ไปแล้ว
ประกอบด้วยหนึ่งโรงเรียนโชคชัย รังสิตสองโรงเรียนผไทอุดมศึกษา เอ และประถมผไทอุดมศึกษา บี สี่โรงเรียนโชคชัยห้วยขวาง และห้าโรงเรียนถนอมพิษ การแข่งขันได้ดำเนินการมาตั้งแต่เช้านะครับบัดนี้ ลำดับอันดับหนึ่งได้แก่ โชคชัย รังสิตครับ นะครับ เฮ้ เฮ้ครับเย่เลยครับชูมือเลยครับชูมือเลย โอเค